ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมีทรัพย์พระบ้านนะพี่ๆนะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยนะพี่ๆนะ วันนี้มาพบกับน้องใน อี พี ที่สิบสี่นะพี่ๆนะ วันนี้มาพบกับน้องใน อี พี ที่สิบสี่นะคะ ช่องทางการติดต่อนะพี่ๆช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง นะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะพี่ๆนะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในการทำคลิปต่อไปนะพี่ๆนะ วันนี้จะมีราคา สามร้อย บาทกับ ห้าร้อย บาทนะพี่ๆนะ ไปเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญเจ้าสัวนะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะพี่ๆนะ พร้อมกล่องนะพี่ๆนะ รายการที่สองนะคะ สามร้อย บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระพุทโธนะพี่ๆนะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะคะ รายการที่สามนะพี่ๆนะ รายการนี้สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะพี่ๆนะ เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะพี่ๆนะ รายการที่สี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เตรียมกรอบพร้อมใช้งานนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระร่วงรางปืนนะพี่ๆนะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ เรียมกรอบนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ เรียมกรอบพร้อมใช้งานนะพี่ๆ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นสมเด็จปกโพนะพี่ๆนะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่แปดนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่ๆนะ พศสองห้าสามหนึ่งนะคะ พศสองห้าสามหนึ่งนะพี่ๆนะ รายการที่เก้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ สองห้าหนึ่งห้านะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ รายการนี้สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ พศสองสี่แปดหกนะ รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ สามร้อยบาทนะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนาะ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นพระคงลำพูนนะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ รายการที่สิบสี่เป็นพระคงนะพี่ๆนะ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะคะ รายการที่สิบห้านะพี่ๆนะ คลิปไม่ชัดพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์นะพี่ๆนะ คลิปไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์นะคะ ขอรูปไว้พิจารณาได้นะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะ เป็นพระซุ้มกอฤาษีนะคะพี่ๆ เลี่ยมกรอบสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ รายการนี้รายการที่สิบหกนะพี่ๆนะ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระกิ่งนครนะพี่ๆนะ พระกิ่งนครนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จเตรียมกรอบพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหลังนะคะ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ ท่ากระดานนะพี่ๆนะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จเตรียมกรอบกันน้ำพร้อมใช้งานนะคะ รายการที่ยี่สิบนะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบ รายการนี้สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปจะเป็นรายการละห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปจะเป็นรายการละห้าร้อยบาทนะคะ มีห้ารายการนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะ เนื้อสวยมากเลยพี่ๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะ ห้าร้อยบาทนะคะ กติกาการจัดส่งนะพี่ๆนะ กติกาการจัดส่งของน้องนะคะ หนึ่งองค์โอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะพี่ๆนะ ปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่ๆนะ สององค์น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะ ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบสองนะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ หลังมีรอยจานนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะ เป็นที่ระลึกอุปัชฌาย์วัดบ้านทวนนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการสุดท้ายนะพี่ๆนะ รายการสุดท้ายเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่ๆนะ พศสองสี่เก้า เอ้ย สองสี่ห้าเก้านะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการนี้รายการละห้าร้อยบาทนะพี่ๆนะ ชอบรายการไหนแจ้งรายการได้เลยนะพี่ๆนะ ทักไลน์น้องได้เลยนะพี่ๆนะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม ห้าสามสี่ หกแปดสองสอง นะพี่ๆนะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม ห้าสามสี่ หกแปดสองสอง พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะพี่ๆ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะพี่ๆนะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะพี่ๆกราบสวัสดีค่ะ